รีวิวหูฟังไร้สายตัดเสียงรบกวนจาก Soundcore วันนี้ต้องเอามาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน มีทั้งแบบ Overear Earbuds ใส่ออกกำลังกาย แล้วก็ใส่นอนค่ะ ซึ่งคุณภาพดีเกินราคามาก เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวนี้แบรนด์ Soundcore เนี่ยเป็นแบรนด์ที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้น แล้วก็มีคนให้ความสนใจ ถ้าใครยังไม่คุ้นชื่อนี้หรือว่าไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะคะ ให้มาดูที่กล่องตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าเขียนว่า by Anker ซึ่ง Soundcore นะคะ เขาเป็นแบรนด์ย่อยของ Anker อีกทีนึง เรามักจะเห็นชื่อ Anker บ่อยๆนะคะ เวลาที่เราไปซื้อพวก power bank หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สำหรับ Soundcore นะคะ ที่เป็นแบรนด์หูฟังของเขาเนี่ย เขาได้ออก Product Line Up ใหม่ที่เน้นความโปรแล้วก็ไปสุดกว่าที่เคย ใช้ tagline ว่าโปรขั้นเทพตัดทุกเสียงรบกวน ทั้งหมดตรงหน้าตองนะคะ ก็คือหูฟังไร้สายที่ใช้ตัดเสียงรบกวน ที่ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆกันไปค่ะ ตัวแรกนะคะ Liberty 4 Pro ตัวที่ 2 คือ Space One Pro ตัวที่ 3 ก็คือ Sport X20 ตัวที่ 4 ก็คือ Sleep A20 ค่ะ มาเริ่มกันที่ Liberty 4 Pro กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Earbuds ที่มาในเคสที่เราสามารถสไลด์ขึ้นลงเพื่อเปิดปิดได้ โดยตัวเคสนะคะจะมีทั้งแบบสีแบบ gloss แล้วก็แบบ matte เดี๋ยวจะขึ้นภาพสีต่างๆให้ดูนะคะ บริเวณด้านล่างของเคสนะคะ เวลาที่เราสไลด์ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอที่บอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับหูฟังของเรา เช่น แบตของเราเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็เราสามารถใช้ปุ่มสัมผัสด้านล่าง เพื่อเลื่อนสไลด์เปลี่ยนโหมดต่างๆได้ เช่น เวลาที่เรามาที่โหมด Noise Cancelling เนี่ย เราสามารถปรับได้ว่าเราต้องการที่จะตัดเสียงรบกวนมากน้อยแค่ไหน โดยสามารถทำได้จากตัวเคสเลย อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถทำจากแอปในมือถือที่เชื่อมต่อกับหูฟังของเราก็ได้เหมือนกันค่ะ โดยในกล่องนะคะ เขาก็จะมีจุกหูฟังมาให้หลายไซส์หลายขนาด เหมาะสมกับขนาดหูของแต่ละคนค่ะ โอเค เดี๋ยวลองใส่ดู โดยแต่ละข้างนะคะก็จะหนักประมาณ 5.5 กรัม พอใส่ไปนานๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหูขนาดนั้น หูฟังตัวนี้เขา support LDAC พูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีที่รองรับการส่งสัญญาณความละเอียดเสียงที่แรงที่สุด ส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถเล่นพวกไฟล์เพลง High Res ที่มีความละเอียดสูงกว่าได้ อ่ะ เรามาลองฟังเพลงกันดีกว่า ตองว่าตัวนี้นะคะสามารถฟังเพลงได้หลายแนวนะ คือเสียงเนี่ยค่อนข้าง balance เลย แล้วก็ค่อนข้างใส ตัวเบสเนี่ยจัดว่าลึกนะ คือมี Impact เกินขนาดตัว แต่ว่าเวลาฟังเนี่ยคือเสียงดนตรีก็คือชัดใช่ป่ะ เสียงนักร้องก็คือเหมือนแบบร้องอยู่ข้างๆหูเราเลย แล้วก็เครื่องดนตรีมันเปลี่ยนข้างหรือเปลี่ยนซ้ายขวาเนี่ยมันก็ยังคงรู้สึกแบบเสียงไหลวนเป็นวงกลมจากหูซ้ายไปหูขวา ก็คือสามารถฟังเพลงได้ทุกแนว แล้วก็เสียงดีมากๆเลย มากันที่เรื่อง noise cancelling นะคะ ตัวนี้เนี่ยมี adaptive noise cancelling 3.0 ซึ่งเดี๋ยวตองจะพาทุกคนไป test ข้างนอกกันค่ะ คือพอใส่หูฟังแล้วเปิด noise cancelling แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ายังได้ยินเสียงลม แล้วก็ยังได้ยินเสียงรถอยู่ ถ้ายังไม่ได้เปิดเพลง แต่พอเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยพวกเสียงลมเสียงรถที่มันดังๆเนี่ยมันก็จะเบาลงหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแบบเดินริมถนนที่แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนเสียงเพลงมาก แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบถึงขั้นไม่ได้ยินเสียงแตร หรือว่าไม่ได้ยินเวลารถเข้ามาใกล้ๆขนาดนั้น ซึ่งดีเลย โดยตัว noise cancelling นะคะ เราสามารถเปิดโหมด easy chat ได้ ซึ่งเวลาที่เราพูดปุ๊บเนี่ย มันทำให้ noise cancelling เนี่ยลดลง แล้วก็ตัวเพลงเนี่ยก็ลดลงด้วย ก็คือเราจะได้ยินเสียงรอบข้างทั้งหมดเลย ซึ่งมันสะดวกมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราจะสั่งอาหาร สั่งน้ำ หรือว่าแบบไม่ได้อยากจะต้องถอดออกมา หรือกดปิดอะไรสักอย่าง พอเราหยุดพูดปุ๊บ อีกประมาณสัก 5 วิเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็น noise cancelling เหมือนเดิมเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าน่าจะได้ใช้งานแน่ๆ โดยเฉพาะสำหรับคนซุ่มซ่ามแบบตองก็คือ Find Device โดยเราจะสามารถมาที่ตัวเคสนะคะ แล้วก็เลื่อนไปข้างหลังเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน Find Device ที่ถ้าสมมติว่าเราเผลอวางหูฟังข้างใดข้างหนึ่ง หรือว่าทั้งคู่ไว้ที่อื่นเนี่ยแล้วหามันไม่เจอ เรามากดให้มันส่งเสียงจะข้างเดียวหรือทั้งสองข้างก็ได้ โดยหูฟังเนี่ยมันจะร้องปิ๊บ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 ขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถตามหามันได้ง่ายขึ้นค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 ซึ่งตองลองใส่เดินในบ้าน แล้วก็ทิ้งมือถือไว้ห้องนึง ใส่เดินฟังเพลงไปอีกห้องนึง ขึ้นชั้น 2 เปิดปิดประตูเนี่ย รู้สึกว่าเสียงไม่ติดขัด แล้วก็ไม่ได้สะดุดเลย ก็คือระยะการฟังเนี่ยค่อนข้างไกล ส่วนของไมค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรออกหรือรับสายเนี่ย ก็คือเสียงชัดแจ๋วไม่อู้อี้ แล้วก็ไม่ติดขัดด้วย สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ
ชัดเจน ชัดเจนเนาะ
ชัดค่ะ
ไม่อุ้ยใช่ปะนิดนึง
ไม่อู้อี้มันก้องแค่เพราะเราอยู่ห้องเดียวกัน
โอเค
การใช้งานเราสามารถใช้ได้สูงสุด 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง หรือว่าประมาณสัก 7.5 ชั่วโมง ถ้าเราเปิด noise cancelling ไว้ด้วยตลอดเวลา ถ้าเราบวกกับการเอากลับเข้าไปชาร์จในเคสเนี่ย เราสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 40 ชั่วโมงเลย ซึ่งการเอากลับเข้าไปชาร์จในเคสเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาที แล้วสามารถใช้ต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมงค่ะ ตัวเคสนะคะ สามารถชาร์จได้แบบทั้ง Type C แล้วก็สามารถชาร์จแบบ wireless ได้ด้วยเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ Space One Pro ตัวนี้นะคะเป็นหูฟังไร้สายแบบ Overear ใช้ครอบหู ซึ่งดีไซน์สวยมากแล้วก็สีน่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะเขาจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำ โดยรุ่นนี้นะคะสามารถพับให้เหลือไซส์เล็กนิดเดียว แบบนี้เล็กกว่ารุ่นก่อนหน้าเหลืออันแค่นี้เอง ซึ่งมันจะไม่ค่อยเปลืองเนื้อที่นะคะ โดยในตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมีถุงมาให้ด้วย เป็นสีเดียวกันกับหูฟังแบบนี้ แต่ว่าเขาก็มี travel case ขายแยกนะคะ ถ้าใครจะจัดหูฟังแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ travel case แยกด้วย ตรงแกนหูฟังทั้งสองข้างนะคะ ก็สามารถปรับระดับได้ให้เข้ากับหัวของเรา ซึ่งตองมองว่ามันนุ่มมากเลยเนี่ย ตรงทั้งที่ครอบแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ย คือพอใส่ไปนานๆแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเบาสบายนะ คือมันไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้บีบหัวขนาดนั้นด้วย หูฟังตัวนี้นะคะ รองรับการฟังเพลงทั้งแบบ High Res Audio แล้วก็ High Res Audio Wireless เลย แล้วก็ Support LDAC เช่นเดียวกัน มาเดี๋ยวเรามาฟังเพลงตรงนี้ก่อน ตัวนี้นะคะรู้สึกได้เลยว่าเบสแน่นสะใจมีความแบบตึบๆแต่ว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้ไปรบกวนย่านเสียงอื่นๆ รู้สึกได้เลยว่าเบสเนี่ยแน่นสะใจเหมือนเราไปยืนอยู่หน้าเครื่องเสียงอะแล้วเบสมันจะแบบตึบๆอะแต่เบสเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเสียงเหมือนแบบหึ่งๆบวมๆที่เข้าไปรบกวนย่านเสียงอื่นๆ ซึ่งพวกเครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ยก็คือยังได้ยินชัดมาก detail เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบมีเสียงเกากีตาร์เบาๆอย่างเงี้ยตองก็ยังคงได้ยินก็คือเอาจริงก็ love มาก การควบคุมการฟังเพลงนะคะ สามารถทำได้ที่ด้านขวา ซึ่งจะมีปุ่ม play pause เพลงนะคะ มีปุ่มที่สำหรับปรับระดับเสียง แล้วก็ถ้ากดค้างเอาไว้เนี่ยก็จะเล่นเพลงถัดไปหรือว่าย้อนไปเป็นเพลงก่อนหน้า รุ่นนี้นะคะใช้งานได้สูงสุดที่ 60 ชั่วโมง หรือประมาณ 40 ชั่วโมง ถ้าเราเปิด Adaptive Noise Cancelling ไว้ตลอดเวลา ถ้าเราช้านะคะ ช้าประมาณ 5 นาทีเนี่ยก็ใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงเลย ถ้าใครไม่ได้จะฟังแบบ wireless นะคะ เขาก็จะมีสายแจ็คมาให้ด้วยเช่นเดียวกันในกล่อง ตัวนี้นะคะก็มี Adaptive Noise Cancelling 3.0 เช่นเดียวกัน ซึ่งตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆ เดี๋ยวต้องพาไป test ข้างนอกกันค่ะ พอเปิดโหมด noise cancelling ของอันนี้แล้วอะรู้สึกว่าเสียงลมหรือว่าเสียงรถเนี่ยแทบจะไม่เหลือละ คือยังได้ยินเสียงแค่แบบเบามากๆ ตอนที่รถมันอยู่ไกลๆ แต่ว่าพอเราเปิดเพลงแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะได้ยินเสียงทุกดนตรีอยู่ตลอดเวลา โดยที่แทบจะไม่มีเสียงรถมากวนเลย ฮัลโหลค่ะ ได้ยินตองไหม
ได้ยินครับ
ตองไกลไหม
มันจะไกลกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงอ่ะ
แต่อันนี้แบบพี่ได้ยินเสียงพี่ชัดมากก็คือแบบ clear cut ไม่กระตุกเลย เสียงแบบคมชัดอะ ตัวถัดไปนะคะเป็นหูฟังสำหรับใส่ออกกำลังกาย ชื่อว่า Sport X20 ตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์สีขาวน่ารักมากๆเลย เขาจะมีตัว hook นะคะ เอาไว้ hook เกี่ยวกับหู ซึ่งเราสามารถปรับสาย hook ของมันได้เช่นเดียวกัน โดยการแบบดึงเข้าดึงออกแบบนี้ข้างๆ แล้วก็สามารถ control การฟังเพลงได้ทั้งหมดจากปุ่มด้านข้างค่ะ เรื่องเสียงนะคะจะเน้นเรื่องเบสเลยก็คือเพื่อเพิ่มอรรถรสในการออกกำลังกาย ตัวนี้นะคะมี Adaptive Noise Cancelling เช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีอีกตัวหนึ่งเลย ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ยาวสุด 12 ชั่วโมง หรือว่าถ้าใช้ร่วมกับเคสเนี่ยก็ได้ถึง 48 ชั่วโมงเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า Sleep A20 ซึ่งเป็นหูฟังที่ดีไซน์แปลกมาก แล้วก็จะแบบนุ่มนิ่มไปทั้งอันเลย เพราะว่าเขาทำมาเพื่อสำหรับการนอนโดยเฉพาะค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะใช้ noise cancelling ในแบบที่เป็น passive ซึ่งก็คือจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสบายหูมากกว่าเยอะเลยเวลาที่เราใส่นอน ดีไซน์ของหูฟังนะคะ จะเป็นระบบปิดกั้นเสียง 4 จุดที่ใช้งานคู่กับปลั๊กอุดหู 2 ชั้น ซึ่งสามารถปิดกั้นเสียงได้ดีกว่าอัน passive ทั่วไปถึง 4 เท่าเลย เวลาที่เราใส่หูฟังเข้าไปเนี่ย จุกมันจะทำตัวบิดขึ้นไปเพื่ออุดข้างบนด้วย ซึ่งพอเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้ว เวลาเรานอนตะแคงนะคะ มันก็จะไม่ได้แบบเจ็บหู หรือว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรดัน เพราะมันจะแนบไปกับจุดปิดของหูหมดเลย รุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ถึง 14 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แล้วก็สามารถใช้ได้นานถึง 80 ชั่วโมงเมื่อใช้คู่กับเคสค่ะ โดย Sleep A20 นะคะ เขาจะเหมาะกับการใช้งานคู่กับแอปของเขามากๆเลย เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Sleep Monitoring ที่ดูคุณภาพการนอนของเรา หรือว่าการตั้งนาฬิกาปลุกก็ตาม ซึ่งอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่ตองชอบมากๆเลยของหูฟังรุ่นนี้เนี่ย ก็คือฟังก์ชัน ASMR คือเราสามารถเลือกที่จะฟังไม่ว่าจะเป็นเสียงฝน เสียงทะเล เสียงป่า หรือว่าเสียงแบบนกอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้หมดเลย เครื่องดนตรีโบราณ หรือว่าแม้กระทั่งเสียง ASMR ที่เป็นแบบ white noise ธรรมดาที่เราชอบฟังกันเพื่อหลับเนี่ยก็คือเขามีมาให้ครบหมดเลย ดังนั้นคุณภาพเสียงคือดี แต่มันจะไม่ได้เน้นเบสแล้ว เพราะว่าเราเน้นฟังเพื่อหลับกันนะคะ มากันที่ราคาของทั้ง 4 รุ่นนี้กัน ช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop หรือว่า Soundcore Official Website
เดี๋ยวตองแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ
อันที่เป็นแบบออฟไลน์นะคะ ก็คือจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ สรุปความโดดเด่นแล้วก็ข้อสังเกตไวๆของทุกรุ่นกันค่ะ รุ่น Liberty 4 Pro นะคะ เป็นหูฟัง earbud ที่ใช้งานได้สะดวก ตัดเสียงรบกวนได้ดี ใส่สบาย ใช้งานต่อเนื่องได้นาน มีหน้าจอบนเคส แล้วก็เสียงดีเกินตัวรายละเอียดดีมาก ส่วนข้อสังเกตนะคะ เวลาที่เราเปิดโหมด Easy Chat หรือโหมดที่ปิด Noise Cancelling อัตโนมัติ เวลาที่เราพูดเนี่ย โหมดนี้ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเสียงของเราไปนิดนึง อย่างเช่นเวลาที่เรากระแอมเนี่ย บางทีเขาจะเข้าโหมด Easy Chat ให้เราทันทีเลย ซึ่งจริงๆ รุ่น Space One Pro ก็เป็นนะคะ ในอนาคตอยากให้เขาสามารถปรับ sensitivity ได้ มาต่อกันที่รุ่น Space One Pro นะคะ ข้อดีก็คือเป็นหูฟัง Overear ที่ใส่สบายมาก จุดเด่นก็คือสามารถพับเก็บได้ขนาดเล็กมาก ใช้เดินทางไปเที่ยวไปไหนมาไหนสะดวกเลย ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะคะ คือแบบเกือบ 100% เลย แล้วคือเรื่องเสียงเนี่ยคือตองชอบมาก เสียงดีมากๆเลย ข้อสังเกตนะคะ ปุ่มเพิ่มลดเสียงและปุ่มเล่นเพลงถัดไป หรือว่าเพลงก่อนหน้าเนี่ย มันจะใช้ปุ่มชุดเดียวกัน ซึ่งอาจจะต้องใช้งานไปสักพักนะคะ ถึงจะชิน หรือเราสามารถไปตั้งค่าใหม่ในแอปค่ะ รุ่น Sport X20 นะคะ ตรง hook เนี่ยเป็นยางที่นิ่มมาก ปรับ hook ได้ แล้วก็กันเหงื่อกันน้ำ แล้วก็ยังมี Noise Cancelling เช่นเดียวกัน รุ่น Sleep A20 นะคะ รุ่นนี้ใส่สบายมาก ถึงแม้ว่าจะนอนตะแคง มีฟังก์ชัน Sleep Monitoring และสามารถใช้ควบคู่ไปกับฟังก์ชัน ASMR ในแอปได้ค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวหูฟังไร้สายตัดเสียงรบกวนทั้ง 4 รุ่นจาก Soundcore นะคะ มีใครเคยใช้ตัวไหนหรือว่าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ